สวัสดีครับ ผมเนทหมอดูจิตตยิปซีนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก เนทแค่อยากมาคุยกับเพื่อนๆ ผ่านแบบไม่รู้จะคุยเรื่องอะไรหรือคิดหัวข้ออะไรไม่ออกก็เลยใช้เป็นผ่านผ่านไพ่แล้วกันครับ ใช้ไพ่สื่อครับ ใบหนึ่งนะ แล้วก็จะได้ดูว่าอยากผมไพ่อยากบอกอะไรหรือว่าตัวผมเองก็อยากคุยอะไรกับเพื่อนๆ หรืออยากบอกอะไรเพื่อนๆนะครับ มาดูกันครับ ตัวแนวอะไรวะเนี่ย The Devil The Devil นะครับ The Devil โอ้โห The Devil นี่ก็อันตรายเลย คือใครที่ยังมีรักโลภโกรธหลง แต่ว่าหมายถึงว่าทุกคนก็มีรักโลภโกรธหลงหมดนะครับ ตัวผมเองก็เหมือนกัน แต่ว่าในที่นี้คืออย่าให้ความรักหรือความมืดบังตาหรือว่าตกอยู่ในกิเลสกิเลสตัณหากามราคะเกินไปอะฮะ ไม่ได้ คือไม่ใช่ว่าจะต้องถือศีลครบ perfect หรือว่าทำอะไรมันดีตลอด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าแค่อยากให้ระวังภัยจากคนใกล้ตัวนะครับ คนรักหรือคนที่มาในรูปแบบของความรักหรือว่าผลประโยชน์อะไรเงี้ย เพราะว่าดูว่าเขาจะเข้ามาด้วยผลประโยชน์หรือเปล่า หรือว่าแบบแบบมีมีความจริงใจแค่ไหนอะไรเงี้ยครับ แบบเออมันต้องดูกันนานๆหน่อย ดูกันว่าไม่ใช่แค่คำพูดที่สวยหรูแบบปากหวานคำคมรักนะรักจังรักเธอมาก แต่สุดท้ายแม่งหักเหลี่ยมโหด เยอะแยะไปนะฮะ คือต่อหน้าก็ดีรักดีจะรับหลังนี่โหคบซ้อนคบชู้เริงล่าเริงระบำเลยครับ ก็ไม่ได้บอกทั้งเพศชายมันก็เป็นทุกคนแหละนะครับ ก็แบบไม่ได้ว่าใครนะครับ อันนี้พูดใครที่ทำตัวดีอยู่แล้วก็ไม่ได้ไม่ไม่ได้ไม่ได้เกี่ยวอะไรอยู่แล้ว คนที่ไม่ดีผมก็ไม่ได้มีเจตนาจะว่าหรือว่าให้ร้ายใครนะครับ แค่พูดไปตามเนื้อผ้าหรือว่าพูดไปตามหน้าไพ่แล้วก็แค่อยากมาแชร์ประสบการณ์หรือว่าอะไรมาคุยกับทุกๆคนนะครับ เพื่อนๆใครอยากมาแชร์หรือว่าอะไรก็เม้นได้นะฮะ หรือว่าทักทายมาคุยกันได้ทุกช่องทางเลยครับ ก็ฝากกดติดตามผมเอ่อหมอดูจิตตยิปซีเล็กๆคนนี้นะครับ ผมพี่เนทครับพี่เนทฝากไว้ด้วยครับ ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายครับ